วิธีเบิกบุญเก่า ฟ้าเปิดทางมาให้แล้ว สาม วันเกิด แค่ทำตามนี้พลิกชีวิตรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงินทองไหลมาไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไม่ใช่ปีธรรมดา แต่มันคือปีม้าไฟ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง และรวดเร็วที่สุดในรอบ หกสิบ ปี ฟ้าดินกำลังเปิดประตูบานใหญ่ เพื่อคัดกรองผู้มีบุญวาสนา และมีเพียงสามวันเกิดเท่านั้นที่ถูกลิขิตให้เป็นผู้ถูกเลือก ให้รวยพลิกชีวิต ให้มีเงินทองไหลมาเทมา แบบที่คนรอบข้างต้องตกตะลึง แต่ช้าก่อนค่ะ ความรวยนี้ ไม่ได้มาเปล่าๆ มันมาพร้อมกับบททดสอบที่คุณต้องรู้ทางหนีทีไล่ ใครเกิดวันศุกร์ วันพุธ และวันจันทร์ ฟังให้ดี เตรียมตัวรับแรงกระแทกแห่งโชคดี นี้ไว้ให้มั่น ส่วนท่านที่ไม่ได้เกิดสามวันนี้ก็ต้องฟังเพื่อเตรียมรับมือ กับมหาอำนาจแห่งธาตุไฟที่กำลังจะปะทุขึ้น อยากรู้ไหมคะว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะเบิกบุญเก่ามาใช้ได้ทันเวลา ถ้าอยากรู้ขอความกรุณากดไลค์คำว่าสาธุ หรือพิมพ์วันเกิดของคุณลงในช่องคอมเมนต์ เพื่อเปิดทางรับทรัพย์และแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับรู้ แล้วเราไปฟังความลับสวรรค์พร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง เรื่องราวที่เราจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ผสานกับตำราโหราศาสตร์ที่แม่นยำจนน่าขนลุก เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อของปีมะเสงหรือปีงูเล็กไปสู่ปีมะเมีย หรือที่เรารู้หรือเรียกกันว่าปีม้าไฟในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลายท่านอาจจะรู้สึกช่วงปีที่ผ่านมา ชีวิตมันเหนื่อยมันเหนื่อย ทำอะไรก็เหมือนพายเรือในอ่าง จะดีก็ดีไม่สุด จะแย่ก็แย่ไม่จบ นั่นเป็นเพราะเรากำลังอยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยนของกระแสพลังงาน จากความนิ่งเงียบและลึกลับของงู กำลังจะเข้าสู่ความรวดเร็ว และรุ่มร้อนของม้าศึก โบราณท่านเปรียบไว้ว่า ปีม้าไฟนั้นเปรียบเสมือนม้าศึกที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟ วิ่งทะยานออกมาจากประตูสวรรค์ มันนำมาซึ่งแสงสว่างวาบที่ทำให้คนตาพร่ามัวได้ พลังงานของธาตุไฟในปีที่จะถึงนี้ รุนแรงกว่าปีไหนๆ มันคือไฟแห่งการชำระล้าง และไฟแห่งการสร้างสรรค์ สำหรับคนที่เตรียมตัวมาดี ไฟนี้จะเป็นแสงนำทางให้ชีวิต พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ว่าตั้งตัวแทบไม่ทัน แต่สำหรับคนที่ประมาท ไฟดวงเดียวกันนี้ก็อาจจะแผดเผาให้มอดไหม้ได้เช่นกัน นี่คือกฎแห่งธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นความหวังของพวกเราทุกคน คือคำทำนายจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ที่กล่าวตรงกันว่าในช่วงเวลานี้ ประตูแห่งคลังสมบัติสวรรค์กำลังแย้มออก เป็นจังหวะเวลาที่บุญเก่าหรือกุศลที่เราเคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือแม้แต่ความดีที่เราเพิ่งทำไปเมื่อวานซืน กำลังจะเดินทางมาส่งผล มันเหมือนกับดอกเบี้ยธนาคารบุญที่ครบกำหนดจ่ายคืน พลังงานม้าไฟจะทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยานี้ให้เร็วยิ่งขึ้น ใครที่เคยทำดีแล้วยังไม่เห็นผล ใครที่เคยช่วยเหลือคนแล้วเหมือนปิดทองหลังพระ ขอให้เตรียมใจไว้เลยว่าผลแห่งการกระทำนั้นกำลังจะวิ่งกลับมาหาคุณแบบทวีคูณ แต่การจะรับโชคใหญ่นั้นใจต้องนิ่ง และศรัทธาต้องมั่น หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะสอนเสมอว่าก่อนที่ฟ้าจะประทานรางวัลใหญ่ มักจะส่งบททดสอบมาให้เสมอ ในช่วงรอยต่อนี้ ท่านอาจจะเจอเรื่องกระทบกระทั่งใจ เรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆ หรือความรู้สึกว่าทำไมอุปสรรคมันเยอะจัง ขอให้รู้ไว้เถิดว่านั่นคือสัญญาณเตือนว่าพายุฝนกำลังจะผ่านไป และฟ้าหลังฝนที่เคยสดใสกำลังจะมาถึง มันคือการล้างสวยครั้งสุดท้ายก่อนที่ดวงชะตาจะพลิกฟื้น และในบรรดาผู้คนมากมายมีกลุ่มคนสามกลุ่ม สามวันเกิดที่ดวงชะตาของพวกเขาสอดคล้อง และรับกันได้ดีที่สุดกับพลังงานของปีม้าไฟ เหมือนกับว่าคลื่นความถี่ของชีวิตของพวกเขาจูนตรงกับคลื่นความถี่ของจักรวาลในช่วงเวลานั้นพอดี ทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะรวยหนักมาก รวยจนคนข้างบ้านสงสัย รวยจนญาติพี่น้องต้องหันมามองด้วยความเกรงใจ ซึ่งในตอนต่อๆไปเราจะมาเจาะลึกให้ฟังทีละวันเลยว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นผู้ถูกเลือก และพวกเขาต้องทำตัวอย่างไร เพื่อที่จะกอบโกยโอกาสนี้ให้ได้มากที่สุด โดยไม่ให้ลาภยศนั้นกลายเป็นทุกขลาภ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินทองในบัญชีธนาคารเท่านั้น แต่มันหมายถึงการยกระดับจิตวิญญาณ การเลื่อนภพภูมิของชีวิต จากคนที่เคยเป็นผู้น้อยจะได้กลายเป็นผู้ใหญ่ จากคนที่เคยเป็นผู้ตามจะได้กลายเป็นผู้นำ จากคนที่ขัดสนจะกลายเป็นผู้ที่มีเหลือเผื่อแผ่ เรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีเจตนาให้ท่านงมงาย แต่ต้องการให้ท่านมีสติและความหวัง เพราะความหวังคือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะทำให้เราลุกขึ้นสู้ในทุกๆเช้า และเมื่อความหวังมาบรรจบกับจังหวะเวลาของฟ้าลิขิต ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้เสมอ ขอให้ท่านลองสำรวจตัวเองดูว่าในช่วงนี้ท่านเริ่มรู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างไหม ฝันแปลกๆถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป หรือจู่ๆก็คิดถึงเรื่องทำบุญสุนทานขึ้นมาอย่างจับใจ หรืออยู่ดีๆก็มีคนเก่าๆวนเวียนกลับมาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นลางบอกเหตุว่าวงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนเคลื่อนที่และหากท่านเป็นหนึ่งในสามวันเกิดที่จะกล่าวถึง ท่านคือนักรบที่จะได้ขึ้นม้าไฟทะยานสู่ความสำเร็จ แต่หากท่านไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ เพราะในเรื่องเหล่านี้ยังมีเคล็ดลับวิชาการเบิกบุญ ที่ไม่ว่าใครก็สามารถนำไปใช้พลิกชีวิตได้เช่นกัน เรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ประตูสู่ความลึกลับและศรัทธากำลังเปิดออกแล้ว ตอนที่สองเรามาเริ่มกันที่ผู้ถูกเลือกกลุ่มแรก ท่านคือผู้ที่เกิดในวันศุกร์ตามตำราโหราศาสตร์ดาวศุกร์คือตัวแทนของความรักความสุข และที่สำคัญที่สุดคือโภคทรัพย์ หรือสมบัติพัสถาน ในปีม้าไฟที่จะถึงนี้พลังของธาตุไฟ จะส่งเสริมให้ดาวศุกร์เปล่งประกายสุขสกาวที่สุด ราวกับว่าเทพีแห่งความมั่งคั่ง ได้เสด็จลงมาประทับอยู่เคียงข้างท่าน ผู้ที่เกิดวันศุกร์เตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ที่เรียกว่าฟ้าถล่มดินทลายในทางที่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ลักษณะความรวยของคนวันศุกร์ในปีนี้จะมีความพิเศษกว่าปีอื่นๆ ตรงที่โชคลาภมักจะไม่ได้มาจากการตรากตรำทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่จะมาในรูปแบบของทรัพย์ในดินสินในน้ำหรือมรดกตกทอด คำโบราณท่านว่าไว้บุญหล่นทับมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ บางท่านที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่ามานาน จู่ๆก็จะมีคนมาติดต่อขอซื้อในราคาที่สูงจนน่าตกใจ หรือที่ดินที่เคยคิดว่าไร้ค่า กลับกลายเป็นทำเลทองที่มีความเจริญตัดผ่าน นี่คืออิทธิพลของดาวศุกร์ที่ทำมุมเล็งกับธาตุไฟกระตุ้นให้ทรัพย์สินที่มีอยู่เดิม แสดงมูลค่าที่แท้จริงออกมา นอกจากนี้โดยดวงชะตาของคนวันศุกร์ยังโดดเด่น ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่ หรือเจ้านายที่เป็นหญิงที่มีบารมี ท่านเหล่านี้จะนำโอกาสทางการเงิน ชิ้นงามมาใส่พานถวายถึงมือ หรือชี้ช่องทางทำมาหากินที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันเหมือนกับว่าท่านเดินไปไหนก็มีแต่คนอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เป็นช่วงเวลาที่แต้มบุญทำงานอย่างหนักหน่วง แต่ช้าก่อนค่ะเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ในขณะที่ประตูกรุสมบัติเปิดออก กิเลสและความโลภก็จ้องจะเล่นงานท่านเช่นกัน จุดตายของคนวันศุกร์ในปีม้าไฟนี้ คือความหน้าใหญ่ใจโตและความประมาท ด้วยความที่เงินอาจจะเข้ามาง่ายกว่าปกติ อาจทำให้ท่านเผลอไปกับใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือถูกชักจูงให้ลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงเกินตัว โดยเฉพาะการพนันขันต่อ หรือการเสี่ยงโชคแบบทุ่มสุดตัว โบราณเตือนไว้หนักแน่นว่าอย่าโลภมากลาภจะหาย หากท่านเผลอปล่อยใจไปกับความโลภ เงินที่ได้มาเป็นกอบเป็นกำ อาจจะมาลายหายไปในพริบตาเหมือนไฟไหม้ฟาง อีกเรื่องที่ต้องระวังคือมิตรสหายจอมปลอม ในยามที่แสงสว่างจับที่ตัวท่าน แมลงเม่ามักจะบินเข้าหากองไฟ จะมีคนเข้ามาตีสนิทชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุน หรือหยิบยืมเงินทองโดยอ้างผลประโยชน์ที่สวยหรูเกินจริง ขอให้ท่านจงระลึกไว้เสมอว่า ในปีนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุด หากจะมีหุ้นส่วนขอให้เป็นคู่ชีวิต หรือคนในครอบครัวที่ไว้ใจได้จริงๆเท่านั้น อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าหรือเพื่อนกินที่โผล่มาเฉพาะตอนท่านรวย เคล็ดลับสำคัญสำหรับคนเกิดวันศุกร์ที่จะทำให้รวยแล้วรวยอีก รวยอย่างยั่งยืนคือการนำเงินบางส่วนที่ได้มา ไปแปลงสภาพเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงทันที เช่นซื้อทองคำเก็บไว้หรือซื้อที่ดินแปลงใหม่ อย่าถือเงินสดไว้กับตัวนานเกินไป เพราะดวงท่านเป็นดวงกระเป๋าล่อในเรื่องการจ่ายตามใจชอบ และที่สำคัญการทำบุญกับบุพการี หรือผู้มีพระคุณจะเป็นเหมือนเกราะแก้วคุ้มกันภัยชั้นดี ที่จะช่วยคัดกรองคนไม่ดีออกไปจากชีวิตท่าน สรุปแล้วคนวันศุกร์คือเศรษฐีที่ดิน และเศรษฐีมรดกในปีนี้ ขอเพียงท่านมีสติรู้จักเก็บออม และไม่หลงระเริงไปกับแสงสีมายา ความมั่งคั่งนี้จะเป็นรากฐาน ให้ท่านสบายไปตลอดชาติ ฟ้าเปิดทางมาให้แล้ว เหลือแค่ท่านต้องก้าวเดินด้วยความระมัดระวัง เตรียมกระเป๋าใบใหญ่ไว้รอรับทรัพย์ได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมว่าสติมาปัญญาเกิด ทรัพย์จึงเกิดตาม ท่องจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ แล้วท่านจะเป็นผู้ชนะในเกมแห่งโชคชะตานี้อย่างแน่นอน ตอนที่สามมาต่อกันที่ผู้ที่ถูกเลือกกลุ่มที่สอง นั่นคือผู้ที่เกิดในวันพุธ ซึ่งความพิเศษของวันพุธนั้นไม่เหมือนกับวันอื่นๆ เพราะทางโหราศาสตร์และไสยเวทโบราณ ท่านแบ่งวันพุธออกเป็นสองภาค คือพุธกลางวันและพุธกลางคืน ทั้งสองเวลานี้แม้จะอยู่ในเวลาเดียวกัน แต่ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทว่าในปีม้าไฟ สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ทั้งสองกลับมีจุดร่วมเดียวกันคือความรุ่งโรจน์ แต่เป็นความรุ่งโรจน์ที่มาจากคนละวิถีทาง สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ท่านคือลูกหลานของดาวพุธเทพแห่งการเจรจาพาที สติปัญญาและไหวพริบ ในปีธาตุไฟนี้ปากของท่านจะเป็นเอก วาจาจะเป็นทรัพย์ คำพูดของท่านจะมีน้ำหนักดุจทองคำ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับงานด้านการค้าขายนายหน้าตัวแทน หรือการเจรจาต่อรองใดๆ มันจะลื่นไหลราวกับมีมนต์สะกด ลูกค้าที่เคยปิดการขายยากจะกลับมากลายเป็นง่ายดาย คนที่ไม่เคยเชื่อถือจะหันมาศรัทธาในคำพูดของท่าน ความรวยของคนวันพุธกลางวัน จึงมาจากสมองและสองมือ ผนวกกับวาจาสิทธิ์ ปีนี้เป็นปีที่ท่านต้องกล้าพูดกล้าเจรจากล้าออกไปพบปะผู้คน ยิ่งพูดมากยิ่งรวยมาก แต่ต้องเป็นคำพูดที่ดี เป็นสัมมาวาจา ไม่ใช่การโกหกพกลม เพราะธาตุไฟคือความสว่าง ความจริง หากท่านซื่อสัตย์ในคำพูด ผลตอบแทนจะกลับมาหาท่านแบบมหาศาล โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาผ่านการแนะนำของมิตรสหาย ท่านจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะทำกำไรให้ท่านอย่างงดงาม ส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือที่เรามักเรียกกันว่าวันราหู ท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของพระราหู ผู้ทรงอิทธิพลในเงามืด และความเปลี่ยนแปลงในปีม้าไฟนี้ราหูจะสำแดงเดชในทางที่คาดไม่ถึง ปกติราหูมักถูกมองว่าให้โทษ แต่ในปีนี้เมื่อราหูเจอกับธาตุไฟ มันคือการพลิกดินสู่ดาว คนพุธกลางคืน มีเกณฑ์ที่จะรวยจากสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือธุรกิจที่คนอื่นไม่กล้าทำ เรียกว่ารวยทางลัดหรือรวยจากความเสี่ยง คนพุธกลางคืนมักมีเซนส์หรือสัมผัสพิเศษที่แม่นยำ ในปีนี้สัญชาตญาณของท่านจะคมกริบ ยิ่งกว่าเรดาร์จับขุมทรัพย์ ท่านจะมองเห็นโอกาสในวิกฤตในช่องทางทำเงิน ในที่ที่คนอื่นมองข้ามธุรกิจเทาๆ ในที่นี้หมายถึงธุรกิจกลางคืน ธุรกิจออนไลน์ที่แข่งขันสูง หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงจะสร้างเม็ดเงินให้ท่านอย่างเป็นกอบเป็นกำ แต่สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนพุธกลางคืนคือ สุขภาพและคดีความ พลังของราหูนั้นแรงหากท่านหลงละเลงไปทำสิ่งผิด กฎหมายชัดเจนอาจจะโดนไฟแห่งกฎหมาย แผดเผาเอาได้ง่ายๆ เคล็ดลับสำคัญสำหรับคนเกิดวันพุธทั้งสองเวลานี้ คือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลก พุธกลางวันควรหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือหนังสือหนังหา เพื่อเสริมปัญญาบารมี ส่วนพุธกลางคืนต้องบูชาพระราหูหรือท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นเจ้าแห่งภูตผีและทรัพย์สมบัติ การไหว้ของดำแปดอย่างในคืนวันพุธจะเป็นการแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์และเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ปีนี้เช้าวันพุธเปรียบเสมือนกุนซือ หรือจอมวางแผนที่ชาญฉลาด ท่านไม่ต้องออกแรงแบกหามให้เหนื่อยเหมือนคนอื่น เขาใช้แรงท่านใช้สมอง เขาใช้กำลังท่านใช้วาจา แล้วความสำเร็จจะตกเป็นของท่าน แต่ขอให้จำไว้ว่าความฉลาดต้องคู่กับคุณธรรม หากท่านใช้ปัญญาในทางที่ผิดเอาเปรียบผู้อื่น กรรมนั้นจะติดจรวดตามท่านทันในชาตินี้โดยไม่ต้องรอชาติหน้า จงใช้วาจาและไหวพริบของท่าน สร้างความมั่งคั่งด้วยความชอบธรรม แล้วท่านจะเป็นมหาเศรษฐี ที่ใครๆก็ยกย่องศรัทธา ตอนที่สี่ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงผู้ถูกเลือกกลุ่มสุดท้าย นั่นคือผู้ที่เกิดในวันจันทร์ วันแห่งดวงจันทร์ที่นุ่มนวลอ่อนโยนและเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนใจ หลายท่านอาจสงสัยว่าในปีม้าไฟที่ร้อนแรงดุจเปลวเพลิง น้ำจากดวงจันทร์จะไม่เหือดหยวดไปไหมหรือ คำตอบคือไม่ค่ะ ในทางตรงกันข้ามความอ่อนโยนของดวงจันทร์จะเป็นสิ่งที่โลกในใบนี้โหยหามากที่สุดท่ามกลางความวุ่นวาย ร้อนรน ผู้คนจะวิ่งหาความเย็นกายเย็นใจ และนั่นคือทีเด็ดของคนเกิดวันจันทร์ ความรวยของคนวันจันทร์ในปีนี้มาจากคำว่าเสน่ห์และเมตตามหานิยมล้วนๆ ท่านไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด แต่ท่านจะเป็นที่รักที่สุด โบราณท่านว่านารีอุปถัมภ์ ซึ่งไม่ได้แปลว่าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่จะมาช่วยเหลือ แต่หมายถึงพลังแห่งความอ่อนโยน พลังแห่งเพศแม่ จะเข้ามาหนุนนำชีวิตท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือลูกค้าจะเกิดความเอ็นดู รักใคร่อยากช่วยเหลืออยากสนับสนุน เห็นหน้าท่านแล้วถูกชะตา อยากยื่นงานดีๆให้ อยากมอบเงินมอบทองให้ งานที่เกี่ยวกับงานบริการ ความสวยความงาม อาหาร การเก็บหรือการดูแล take care ผู้อื่น จะรุ่งโรจน์แบบฉุดไม่อยู่ คนวันจันทร์ที่ทำธุรกิจเหล่านี้ เตรียมตัวนับเงินจนนิ้วล็อกได้เลยค่ะ เพราะท่านมีมนต์เรียกทรัพย์อยู่ที่รอยยิ้มและการกระทำที่นุ่มนวลของท่าน ใครที่โสดและเกิดวันจันทร์ปีนี้มีเกณฑ์จะได้พบคู่บุญ คู่สร้าง คู่สม ที่เข้ามาช่วยกันทำมาหากินเติมเต็มส่วนที่ขาด และพากันรวย แต่ท่ามกลางความโชคดี ก็มีกับดักที่คนวันจันทร์ต้องระวังให้จงหนัก นั่นคือเรื่องของอารมณ์ ด้วยความที่เป็นคนธาตุน้ำอ่อนไหวง่าย เมื่อมาเจอกับปีธาตุไฟอาจทำให้อารมณ์ของท่านแปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย บทจะน้อยใจก็น้อยใจจนไม่เป็นอันทำมาหากิน บทจะโมโหก็ระเบิดอารมณ์ จนคนรอบข้างตกใจ สิ่งที่ท่านต้องห้ามเด็ดขาดในปีนี้คือการใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล และที่สำคัญตามตำราโหราศาสตร์ สีที่ต้องเลี่ยงคือสีแดงสด แม้จะเป็นสีของปี แต่สำหรับคนวันจันทร์มันคือสีกาลกินี ที่เข้ามาเผาผลาญความโชคดีของท่าน ให้เน้นใช้สีเหลือง สีครีม หรือสีส้มอ่อนๆ จะช่วยเสริมดวงเรียกทรัพย์ได้ดีกว่า เคล็ดลับเสริมดวงเฉพาะคนวันจันทร์ คือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือสตรี เช่นการบริจาคน้ำดื่ม การช่วยเหลือมูลนิธิแม่และเด็ก หรือการทำบุญกับแม่ชี การปฏิบัติบูชาพระจันทร์ หรือสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ จะช่วยเพิ่มพลังเสน่ห์ของท่านให้เข้มขลังยิ่งขึ้น ใครเห็นรักใคร ใครทักใครหลง คนวันจันทร์ในปีนี้เปรียบเสมือนบ่อน้ำทิพย์กลางทะเลทราย ใครๆก็อยากเข้าหา ใครๆก็อยากมอบสิ่งดีๆให้ ขอให้เพียงท่านรักษาความดี ความอ่อนน้อมถ่อมตนและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ อย่าปล่อยให้น้ำเปลี่ยนนิสัย ความรวยระดับมหาเศรษฐีก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมมือ ท่านจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่รวยทั้งทรัพย์สิน และรวยทั้งกัลยาณมิตร ที่หาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน ตอนที่ห้าเราได้ล่วงรู้ความลับของสามวันเกิด ผู้ถูกเลือกไปแล้ว แต่ไม่ว่าท่านจะเกิดวันใด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนคำทำนายให้เป็นจริงได้ คือการลงมือทำ ทั้งทางโลกและทางธรรม ในตอนนี้เราจะพาท่านเข้าสู่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าการเบิกบุญเก่า และการจัดฮวงจุ้ยรับทรัพย์ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ที่ส่งต่อกันมา เพื่อให้ท่านเตรียมพร้อมรับมือกับปีม้าไฟได้สมบูรณ์แบบ เริ่มจากพิธีเบิกบุญเก่าหลายท่านอาจไม่ทราบว่า เราทุกคนล้วนมีบัญชีบุญที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติ บางครั้งบุญนั้นกองรออยู่ แต่เราไม่เคยทำเรื่องเบิกมาใช้ ยามที่เราเข้าตาจน หรือต้องการพลังหนุนนำชีวิต วิธีการที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำและครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ คือการตั้งจิตให้มั่น สงบสติอารมณ์ แล้วสวดมนต์บทสำคัญอย่างเช่นยอดพระกันไตรปิฎก หรือคาถาเงินล้าน จากนั้นให้ทำการอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ การอธิษฐานเบิกบุญ ไม่ใช่การขอทาน แต่เป็นการประกาศสิทธิในความดีที่เราเคยทำ ท่านต้องระบุให้ชัดเจนว่าข้าพเจ้าขอเบิกบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงวินาทีนี้ ขอให้มารวมตัวกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เพื่อขจัดอุปสรรคเรื่อง ระบุเรื่องที่ติดขัดและขอให้ความสำเร็จ เรื่องระบุสิ่งที่หวัง บังเกิดผลในฉับพลันทันที เมื่ออธิษฐานจบขอให้ท่าน ให้สัจจวาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่า หากสำเร็จแล้วท่านจะสร้างบุญกุศลใดตอบแทน เช่น การถือศีล การทำทาน หรือการปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการเติมบัญชีบุญ ไม่ให้บกพร่องลงไป อีกพิธีกรรมหนึ่งที่นิยมทำกันในช่วงที่ดวงตก หรือรู้สึกว่าชีวิตติดขัดคือการจุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง ธูป สิบหก ดอกนี้เป็นตัวแทนของ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน เป็นการบอกกล่าวเทวดาฟ้าดิน และเจ้ากรรมนายเวรให้ท่านรับรู้และเปิดทางให้เรา โดยควรทำในที่โล่งแจ้ง เห็นท้องฟ้า ให้เท้าเหยียบดิน ไม่ทำบนระเบียงคอนโด และทำในเวลากลางวันที่มีแสงแดดปักธูปลงดิน แล้วกล่าวคำขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อธูปหมดดอกแล้วเชื่อมั่นเถิดว่ากำแพงกรรมที่เคยกั้นขวางความเจริญของท่าน จะค่อยๆพังทลายลง เปิดทางให้แสงสว่างแห่งโชคลาภส่องเข้ามา ในส่วนของการจัดบ้านรับปีม้าไฟ ทิศมงคลที่สุดในปีนี้คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศแห่งความมั่งคั่ง ให้ท่านหาต้นไม้มงคลใบเขียวชอุ่มหรือน้ำพุเล็กๆ มาวางไว้ทิศนี้เพื่อกระตุ้นให้เงินทองไหลเวียน ส่วนทิศใต้เป็นทิศแห่งชื่อเสียง ให้เปิดไฟให้สว่างไสวอย่าให้มืดมิด หรือให้เกียรติชื่อเสียงของท่านโด่งดังไปไกล แต่สิ่งที่ต้องห้ามคือทิศเหนือ ห้ามไปทุบไปเจาะหรือก่อสร้างในทิศนี้เด็ดขาด เพราะจะเป็นการไปกระตุ้นพลังงานร้ายให้ตื่นขึ้น สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาจะไม่มีความหมายเลย หากท่านฟังแล้วผ่านเลยไป ความรวยความสำเร็จไม่ได้ลอยมาจากฟากฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากคนลิขิตผสมกับฟ้าลิขิต เมื่อท่านรู้แล้วว่าดวงเปิด รู้แล้วว่าต้องทำตัวอย่างไร รู้แล้วว่าต้องเสริมดวงวิธีไหนหน้าที่ของท่าน คือการลุกขึ้นมาปรับปรุงชีวิตตัวเอง คิดดี พูดดี ทำดี และมีความกตัญญูรู้คุณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าไฟ กำลังจะมาถึง ประตูแห่งโอกาสกำลังจะเปิดกว้างรอท่านอยู่ อย่ามัวแต่ลังเลสงสัย จงก้าวเดินเข้าไปด้วยความมั่นใจ แล้วท่านจะพบว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริง และคนที่โชคดีที่สุดในปีนี้ อาจเป็นคุณก็ได้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่าน ที่ได้ฟังเรื่องราวในคลิปนี้ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป คำทำนายที่ดีที่สุดคือการรู้ทันใจตัวเอง ไม่ประมาท ไม่หลงโลก และทำดีให้สม่ำเสมอ ถ้าเราเก็บสติไว้ได้ โอกาสก็จะกลายเป็นทางรอด และความโชคดีก็จะไม่กลายเป็นความทุกข์ค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ